ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ เปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ BPPV Training Day พัฒนาศักยภาพการรักษาโรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนค่ะ นายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย การรักษาโรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน หรือว่าโรค BPPV ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 เมษายน 2568 ณ ห้องประชุมเหลืองจันทบูรณ์ ชั้น 10 อาคารศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง โรงพยาบาลพระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรี โครงการนี้ อบรมขึ้นโดยกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู โรงพยาบาลพระปกเกล้า ร่วมกับภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี และคณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ และเพิ่มทักษะให้แก่แพทย์ นักกายภาพบำบัด และบุคลากรด้านสุขภาพในเครือข่ายจังหวัดจันทบุรีสำหรับการดูแลและรักษาผู้ป่วยโรค BPPV อย่างมีประสิทธิภาพ โรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนหรือว่า BPPV เกิดจากการที่ตะกอนหินปูนในหูชั้นในเคลื่อนตัวไปยังตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการเวียนศีรษะและบ้านหมุน โดยเฉพาะเมื่อมีอาการเคลื่อนไหวศีรษะ โรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย และแม้บางรายสามารถหายเองได้ แต่ว่าอาการที่ยืดเยื้อค่ะก็อาจส่งผลกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันสำหรับแนวทางการรักษาในปัจจุบันนะคะก็คือการทำกายภาพบำบัด ซึ่งมีอัตราการหายสูงถึง 92% ค่ะ โดยเฉพาะในกรณีที่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีแนวทางแนะนำการบริหารร่างกายด้วยตนเองที่บ้าน เพื่อช่วยให้สมองปรับตัวแล้วก็ลดอาการเวียนศีรษะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ไม่มียาที่รักษาโรคนี้ได้โดยเฉพาะทางด้านนายแพทย์ธีรพงศ์ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า โรงพยาบาลพระปกเกล้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในเครือข่ายบริการสุขภาพ โดยเฉพาะในโรคที่พบบ่อย แล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างเช่นโรค BPPV ที่มีแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับนั้นไปประยุกต์ใช้กับงานในพื้นที่ โดยเฉพาะกับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็ได้มีการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในเรื่องของการจัดการ หินปูนเคลื่อนนะฮะหินปูนเคลื่อนในหูชั้นในนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในส่วนนี้เองก็เป็นโรคที่พบค่อนข้างได้บ่อยมากขึ้นในปัจจุบัน นอกจากว่าจะมีผู้สูงอายุที่เป็นกันค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะตอนนี้อายุมาต่ำลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะพบได้มาก แล้วส่วนใหญ่ก็ในส่วนของบุคลากรในต่างอำเภอเองก็ยังมีความรู้ไม่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ เชิญท่านอาจารย์ ซึ่งเป็นท่านผู้ทรงความรู้จากโรงพยาบาลรามาธิบดี เป็นหมอหูคอจมูกนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของประสาทศัลยศาสตร์ประสาทศัลยกรรมที่ได้ดูแลในเรื่องของ การเคลื่อนไหวเพราะว่าโรคนี้เนี่ยก็จะทำให้มีการเรียกว่ามีการโคลงเคลงมีการเวียนศีรษะเราก็คิดว่าเราน่าจะอบรมแล้วก็ให้บุคลากรของเราที่อยู่ต่างอำเภอได้มีความรู้เพื่อที่จะให้คนไข้ได้มีการเข้าถึงมากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่ามีอาการที่โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็สามารถส่งมาที่พระปกเกล้าของเราได้ซึ่งเราก็จะมีศูนย์ที่ทันสมัยมีเครื่องมือที่พร้อมในการดูแลรักษาในเรื่องโรคนี้ครับ